ตัวนี้นะคะของ THESKINLIST นะคะ Advanced White Serum 30 กรัมนะคะ Advanced White Serum นี่ขวดมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ รายละเอียดส่วนผสม ผลิตภัณฑ์ดูแลปัญหาผิวหมองคล้ำฝ้ากระรอยดำรอยแดงสิวจุดด่างดำใต้ผิวชั้นลึก และช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ เซรั่มเนื้อบางเบา พร้อมสารสำคัญทรงประสิทธิภาพที่ครอบคลุมกลไก ลดผิวหมองคล้ำไว้ในขวดเดียว นี่อันนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเซรั่ม เนี่ย เนื้อมันจะเป็นแบบข้นๆแบบนี้นะ สีขาวนะ นี่ มันจะเป็นสีขาว อันนี้เราใช้กับใบหน้านะคะ เนี่ย ซึมเร็วนะคะ นี่ ขวดนี้นะ นี่ Advanced White Serum นี่ สนใจก็จิ้มลิงก์สั่งซื้อมาลองใช้กันดูค่ะ